ถ้าแม่ค้าคนไหนปิดตาชั่งแบบเนี้ยมันโกงชัดๆเลยอ่ะ
อ้าว ขายมาตั้งนานแล้วไม่เคยโกงใครเลยไปถามแถวนี้ดูก็ได้
โอ้ยแม่ค้านี่ก็ขี้เถียงจริงๆเลย
ผักผลไม้สดๆจากสวนเลยจ้า ผักสดๆผลไม้สดๆจ้า
ซื้อผักหน่อยครับ
เอาอะไรดีจ้า
ทำไมผักมันเหี่ยวจังเลยครับแม่ค้า
เหี่ยวที่ไหนเนี่ยผักสดๆจากสวนเลย
แถวนี้ก็มีร้านเดียวซะด้วยสิ งั้นเอากวางตุ้งมัดนึงครับ
อ่ะฟางตุ้งมัดหนึ่งนะ
แล้วก็เอาแตงสักสามลูก
แตงสามลูกได้เลยจ้ะ โอเคแตงสามลูกยี่สิบกวางตุ้งสิบห้าสามสิบห้าบาทจ้า
ทำไมได้น้อยจังเลยเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก หาซื้อยากผักแถวเนี้ย นี่ครับ
สามสิบห้าบาททอนห้าบาทขอบคุณจ้าไว้มาอุดหนุนใหม่นะจ้า
ครับ ครับผม
ผักสดๆผลไม้สดๆจ้า ไม่มีลูกค้าแหละน้ำผักจะได้หนักผัก ผักสดๆจ้า ผักผลไม้สดๆจากสวนเลยจ้า ผักสดๆผลไม้สดๆจ้า
เอาผักกาดขาวโลนึงค่ะแม่ค้า
ได้จ้า โลนึงนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะโลนึง
ทำไมปิดตาชั่งแบบนี้ล่ะคะ
ก็กิโลมันเก่าแล้วมันก็เสียหนู ก็ต้องเอากระดาษมาปิด
แล้วทำไมไม่เอาฝั่งดีไม่ให้ลูกค้าดูล่ะคะ
ถ้าฝั่งดีให้หนูดูแล้วแม่ค้าจะดูอะไรล่ะ มันมองเห็นที่ไหนล่ะฮะ
แต่ว่าฉันน่ะเห็นมาหลายตลาดแล้วนะถ้าแม่ค้าคนไหนปิดตาชั่งแบบเนี้ยมันโกงชัดๆเลยอ่ะ
อ้าว ขายมาตั้งนานแล้วไม่เคยโกงใครเลยไปถามแถวนี้ดูก็ได้
โอ้ยแม่ค้านี่ก็ขี้เถียงจริงๆเลย แล้วดูดิ สลัดมา ผักกาดขาวอะไรมีแต่น้ำ
ก็อากาศมันร้อน แดดมันร้อน ผักมันก็จะเหี่ยวแม่ค้าก็ต้องเอาน้ำมาลด ไม่อย่างนั้นจะขายได้ยังไงล่ะผักเนี่ย
โหแม่ค้าโกงแบบเนี้ยไม่ซื้อแล้วแหละเดี๋ยวไปซื้อร้านอื่นก็ได้
เอ้า ของซื้อของขายให้ช่างแล้วก็ไม่ซื้อโหยลูกค้าแบบนี้ฮู้ ลมเสียจริงๆเลย ผักสดๆผลไม้สดๆจ้า
โอ้โหขายของเยอะนะคะแม่ค้า
ใช่จ้า
โอ้ลองกองหวานไหมคะเนี่ย
หวานจ้าชิมได้เลยจ้า
โอ้แม่ค้าใจดีนะเนี่ย
แน่นอนจ้า
ขอชิมดูก่อนนะคะ
ได้เลยจ้า ชิมแล้วซื้อเยอะๆเลยนะจ๊ะ
อืมหวานมากเลยค่ะ
เอากี่โลดีจ๊ะ
อืมงั้นเอาแตงโมแล้วกันค่ะ
อ้าว คนอะไรชิมลองกองเดี๋ยวซื้อแตงโม แตงโมลูกหนึ่งนะคะ
เอ้า ก็หนูอยากกินแตงโมนี่เอาครึ่งลูกพอแล้วค่ะ
เอาครึ่งลูกเองเหรอ
อืม
สองโลห้าจ้ะ
โหทำไมครึ่งลูกตั้งสองโลห้าล่ะคะ
ก็เนี่ยลูกมันใหญ่มันหนักหนูสองกิโลห้าเนี่ยถูกแล้ว
จริงเหรอคะ
เนี่ยแหละสองโล
แม่ค้าชั่งใหม่สิคะ
อ่ะ
ผมไม่น่าจะถึงนะแม่ค้า
ถึงนี่ไงชั่งอีกทีก็สองโลห้าเนี่ยลูกมันอย่างใหญ่เนี่ยถูกแล้วสองโลครึ่งสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
โห ฮะเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยห้าสิบ
ไหนบอกว่าโลละสิบบาทไงคะ
โลละสิบบาทที่ไหนก็เขียนอยู่ว่าขีดละสิบบาทหนูอ่านดีๆสิ
โหแม่ค้าเขียนตัวเล็กขนาดนี้ใครจะไปเห็นล่ะคะ
สองร้อยห้าสิบแหละมาหนูใส่ถุงให้เลย
โหตั้งสองร้อยห้าสิบแพงขนาดนี้หนูไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาได้ยังไงก็ชั่งกิโลให้แล้วเนี่ยเอาไปเลย
ก็มันแพงนี่คะขีดละตั้งสิบบาท
ไม่ต้องเถียงกันค่ะ ไปซื้อตาชั่งมาใหม่ให้แม่ค้าโดยเฉพาะเลยค่ะ
เอามาทำไมเนี่ยกิโลแม่ค้าก็มี
ก็ชั่งดูไงคะว่าแม่ค้าโกงหรือไม่โกง
ช่างใหม่เลยค่ะแม่ค้าช่างใหม่เลย
ลองชั่งเลยค่ะวางเลยค่ะ วางเลย เอามือออกด้วยค่ะแม่ค้า
อ้าวแม่ค้า โลกว่าเองนี่คะไหนเมื่อกี้แม่ค้าบอกตั้งสองโลครึ่ง
ก็ตาชั่งอันนี้มันเก่าแล้วมันก็อาจจะชั่งไม่ตรงไปบ้าง
ถ้าเก่าขนาดนี้แม่ค้าจะเอามาใช้ทำไมล่ะคะ
ก็มันมีอยู่แค่อันเดียวซื้อใหม่มันก็แพง
แม่ค้าโกงชัดๆสงสัยทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยก็คงได้มาจากโกงคนอื่นทั้งนั้นแหละ
นั่นน่ะสิคะ
อ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะโกงอะไรกันขายมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครมาว่าแบบนี้เลยถามคนแถวนี้ดูก็ได้ฉันไม่เคยโกงใครหรอกคุณ
อืมงั้นเดี๋ยวหนูถ่ายรูปลงโซเชียลเลยค่ะ
คุณถ่ายเลยค่ะ ถ่ายลงโซเชียลประจานเลยค่ะ เมื่อเช้านะ ฉันน่ะมาซื้อผักกาดขาว เขานะ มีแต่น้ำ ผักกาดขาวอะไรมีแต่น้ำ จะดองน้ำเปล่ากันหรือไง
ถ่ายเลย ถ่ายเก็บไว้เลย
ถ่ายเลยค่ะคุณ ถ่ายไปลงโซเชียลเลยค่ะ
ถ่ายไปเลยอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเลยแถวเนี้ยมีแค่ร้านฉันร้านเดียวนี่แหละยังไงทุกคนก็ต้องมาซื้อของฉัน
ได้ค่ะ อัดเลย
แม่ค้าขี้โกงแบบเนี้ย ก็คงไม่มีใครมาซื้ออีกแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปไม่อยากซื้อก็ออกไปเลยอย่ามายืนเกะกะหน้าร้านออกไปให้หมดเลยออกจากหน้าร้านไปเลยมายืนเกะกะทำไมเนี่ย
โอ้ก็ไม่อยากมาซื้อหรอกค่ะ
ไปเลยไม่ได้ง้อหรอก
แม่ค้าโกงแบบนี้
แม่ค้าแบบนี้ใครจะอยาก
ไปเลยอยากไปก็ไปเลยฉันไม่ง้อหรอกแถวนี้ใครเขาก็ซื้อของฉันทั้งนั้นแหละหุ้ยรำคาญ คิดเหรอจะไม่มีคนมาซื้อของฉัน ผักสดๆผลไม้สดๆจ้า ผลไม้สดๆผักสดๆเลยจ้าเอาผลไม้ไหมจ้าหนู ผักสดๆผลไม้สดๆจ้า เอาผักผลไม้ไหมจ้า ผักสดๆจ้า
ได้ข่าวว่าร้านนี้โกงไม่ใช่เหรอตัวเอง
ใช่ ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
ผักผลไม้สดๆจ้า ผักสดๆจ้าเอาผักไหมจ้า ผักผลไม้สดๆจ้า ทำไมไม่มีใครมาซื้อเลยนะ ผักสดๆจ้า ลูกค้าหายไปไหนกันหมดนะ เฮ้ย นี่มันคลิปที่คนนั้นเลยโพสต์นี่ โห คอมเมนต์มีแต่ไม่ดีทั้งนั้นเลยอะ แม่ค้าขี้โกง อย่างนี้ต้องประจาน แม่ค้านิสัยไม่ดี แม่ค้าหน้าด้าน โกงลูกค้าแบบนี้ไม่มีวันเจริญหรอก